<coughs> ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้ก็กลับมาช่องผมเหมือนเดิมนีโอโกสเกมอีกเช่นเคยนะทุกคนนะซึ่ง หลังจากที่ผมไม่ได้แบบ ทำคลิปสาเหตุที่ไม่ลงคลิปเมื่อวานไปนะก็นั่นแหละนะก็ ด้วยปัญหาอะไรต่างๆนานาผมก็ไม่ลงคลิปตอนนี้ผมบอกไปในคลิปที่แล้วนะซึ่งวันนี้ผมก็ได้มาทำคลิปอีกแล้วนะทุกคนนะนั่นคือปืน สอนแต่ปืนอีกเช่นเคยนั่นคือปืน man-o-war ทุกคนนะนี่ที่อยู่ในมือผมเลยทุกคนนะก็ตามที่น้องปิงขอมาผมก็ทำให้ทุกคนซึ่ง แบบว่าถือว่าเป็นปืนที่แรงนะแรงจัดๆเลยแหละแต่แรกมากับที่ว่าอัตราการลั่นช้ามากทุกคนนะซึ่งก่อนที่จะไปดูของแต่งเนี่ยมันก็มีตู้ปืนในตำนานกลับมาทุกคนนะก็คนอื่นขอรีวิวไปนานแล้วผมก็เพิ่งมารีวิวทุกคนนะก็ไปดูกันในตู้เลยว่าจะมีของอะไรบ้างทุกคนไปดูกันเลย ก็มาอยู่กันในหน้าตู้ใหม่ทุกคนนะซึ่งเป็นไงทุกคนก็คือตู้DLQ 33 Holiday นั่นเองทุกคนนะซึ่ง ผมก็สุ่มไป2ครั้งนั่นแหละนะก็นั่นแหละนะผมก็เอาตังค์ที่แบบเก็บมาระยะเวลาหนึ่งไปเติมนะทุกคนเติมสักนิดนึงอ่ะ ก็นิดเดียวแหละตอนนั้นมันมีโปรโมชั่นไงเติมแบบ1 CP ได้100 CP ผมก็เติมมานิดเดียวนะคือหมดตู้ทุกคนซึ่งถ้าใครอยากสนับสนุนแบบค่า skin นะให้มารีวิวก็สามารถสนับสนุนได้ทุกคนถึงกับลิ้นพันนะทุกคนนะด้วยสนับสนุนทาง TrueMoney Wallet ได้ทุกคนผมทิ้งเบอร์ไว้ข้างล่างทุกคนนะก็ ถือว่าเป็น ตู้ที่คุ้มแบบคุ้มมากทุกคนนะซึ่งก็มี skin DLQ พระเอกของเรา DLQ Holiday ทุกคนซึ่ง โคตรสวยทุกคนแล้วก็มีAK117 นะทุกคนHoliday นะนี่ก็เฟี้ยวเหมือนกันเฟี้ยวสุดเลยทุกคนแล้วก็มีโปรตุ้งติ้งแล้วก็ AGR 6ซึ่งโคตรสวยทุกคนนะแล้วก็ระเบิดหิมะศาลพระภูมิเคลื่อนที่ <laughs> แล้วก็รถขนส่งของขวัญที่ เด็กที่แบบเด็กดื้อเขาไม่ให้ทุกคนซานตาคลอสอ่ะถ้าใครด้วยดูตำนานทุกคนนะกูก็ไปเรื่อยแหละแล้วก็ท่าทาง อะไรวะ อ๋อสร้างมนุษย์หิมะก็ถือว่าเป็นตู้ที่คุ้มมากเลยคนนะโดยเฉพาะแบบ skin ที่เขาฮิตกันก็ DLQ Holiday นะซึ่ง ใครแบบสามารถแบบใครอยากสนับสนุนผมก็สามารถสนับสนุนทาง TrueMoney Wallet ได้ทุกคนนะก็นั่นแหละนะก็ ไปดูของแต่งกันเลยดีกว่าว่าของแต่ง man-o-war ของผมเนี่ยก็จะมีอะไรบ้างทุกคนไปดูกันเลย ก็มีกันเลยนะ loadout ก็ผมกันทุกคนนะแล้วผมใช้เป็น OWC Markman ทุกคนแล้วก็ใส่เป็น MIP Striker Stock นะทุกคนแล้วใส่เป็น OWC Laser Tactical แล้วก็ใส่เป็น10ความจุ magazine ทุกคนแล้วก็ใส่เป็น Red Dot นะซึ่ง ของแต่งผมเนี่ยมันก็จะเหมือนกับช่องต้นซ่า Channel ทุกคนนะซึ่งผมว่าของแต่งเนี่ยเป็นของแต่งที่แบบดีที่สุดแล้วแหละสำหรับสาย man-o-war นะเพราะว่าผมก็ลองแบบบิวแบบใส่ลำกล้องอันนี้ผมใส่ทุกลำกล้องนะใส่แบบทุกของแต่งเลยผมก็มองว่าอันนี้เนี่ยดีที่สุดแล้วสำหรับman-o-war สำหรับผมนะที่ผมแบบไป test มาหลายๆรอบใน rank นะซึ่งผมเอาปืนนี้ไป test ใน rank มาเนี่ยคือสู้ยิงใครแทบไม่ได้เลยอะเพราะว่าผมอยู่Legend top เซิร์ฟ300กว่าแล้วก็แต้มขึ้นหมื่น up เลยคนมันก็มีแต่แบบตึงๆใช่ปะล่ะแบบโอ้โหแบบไม่ไหวจริงๆว่ะผมก็แบบ นั่นแหละนะมันเป็นปืนที่แรงจริงแต่ว่าต้องเป็นคนที่เล่นเป็นในโอ้โหคือแบบในแบบระยะนึงเลยอะ ปืนเนี้ยผมแนะนำเลยว่าไม่แนะนำเลยให้ไปเดินบวกทุกคนแต่ว่าแนะนำให้แบบนั่งแคมป์นั่งติ่มได้ทุกคนนะก็เป็นปืนที่แรงนะแต่ว่าต้องทิ้งระยะแบบด่วนๆเลยเพราะว่าพวกไทย25พวกนี้คือมันรวมมันแรงมากระยะแบบกลางๆทุกคนซึ่งปืนนี้มันวัดยากนะต้องแบบเปิดก่อนอะไรเงี้ยถึงแบบจะพอวัดได้ทุกคนนะซึ่ง ถ้าทุกคนแบบจะดู gameplay ของผมทุกคนนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจทุกคนนะก็ใกล้จะถึง100 sub แล้วช่วยกดเลยทุกคนนะก็นั่นแหละนะแล้วก็อย่าลืมแบบสามารถสนับสนุนผมได้ทาง TrueMoney Wallet ทุกคนนะก็ ไปดูกันในเกมเลยว่าผมแบบจะกากขนาดไหนทุกคนนะก็ไปดูกันในเกมเลย ก็เข้ามาอยู่กันใน gameplay ผมทุกคนนะเปิดมาก็เริ่มเลยทุกคนผมก็กดเป็น โหมดธรรมดาทุกคนเพราะว่าปืนเนี้ยไอ้มันลงแรงไม่ค่อยจะไหวสำหรับผมนะทุกคนผมก็ไม่กล้าไปลงแรงเท่าไหร่หรอก ปืนเนี้ยผมไม่มั่นใจมากเลยในฝีมือในการเล่นปืนนี้ของผมทุกคน มันช้าไปหมดเลยอะ มันช้าแบบช้าจัดเลย ตอนแรกมันกับ damage ที่โคตรแรงนะทุกคน มาดิ มาดิครับ ไปไหนแล้ววะ คือ meta พวก rank เดี๋ยวนะเขาว่ากันที่แบบอัตราการลั่นด้วยนะทุกคน แต่ โอ้โห คือถ้าเป็นคนจริงเมื่อกี้คือเขาสวนผมหลับแล้วนะในระยะนั้นนะถ้าแบบผมแบบไม่ได้เปิดเขาก่อนนะทุกคน อ้าวเพื่อนมันทำอะไรวะ ไปไหนเอ่ย ไม่ โดนล้างหมดเลยอะไรวะ ใช้ไม่ได้เลย มาดิ มาดิครับมาดิครับ อุ้ย อูเน็ตปิงไปทีแต่ก็แตกได้ครับน้องแบบสตาร์พอดีหน้ามาซัมว่าลูโดเอ้ย เรียบร้อย ใครเปิดโล่วะ เออ เออ สวยเพื่อนโอ้ยเกือบตาย อุ้ย มาทำไมล่ะไอ้บ้าหนาหนุ่นน้อง เออมาดิ มาดิ โอ้โหแม่งใจลงไม่ไปว่ะเดี๋ยวใจเย็น reload อยู่ครับ โผล่ไหม มาดิ เอามันเพื่อน แตก ปล่อยนี่เลยเลเซอร์บีไปที ปั๊บเอาปล่อยแล้ววะนะ ปืนพกมา ฮัลโหล ฮัลโหล มาดิ ไปไหนหมดแล้ววะ เออแตก แตก ผมไม่อุ้ยโดนเลเซอร์ตัวเอง <laughs> เรียบร้อยเลเซอร์ ตัวเองตาย what the fuck เฮ้ย มาดิ สแนปมาเล่นบ้างดิ แต่งอะไรมาวะ พอนอกเรื่อง <laughs> นอกเรื่องกับคลิปวันนี้ แตก เอ้ยได้อยู่ว่ะ ผมเพิ่งเล่นเวทเสร็จมาทุกคนออกกำลังกายนั่นแหละก็นั่นแหละนะผมก็อาจจะแบบมีเบอร์บ้างหรือว่าไล่ใจรถไม่ค่อยไปบ้างขออภัยทุกคน แตก มาดิ มาดิ มาได้หมดนะครับ จากไหนมา แตก สลับมา ผมไหม อุ๊ย ต้องโผล่อะไรตรงนี้แล้ว ไม่โผล่ฝั่งนี้ว่ะ โอ้ย นี่ไงโคตรแรง นี่ต้องเป็นคนที่แบบเอาปืนที่ผมก็แนะนำเป็นพวกคนที่แบบดักเก่งๆนะทุกคนคือมันเหมาะมาสำหรับคนที่แบบ เล่นดักเก่งนะทุกคน คลิปมา7 นาทีแล้วว่ะต้องรีบจบ มาดิ แอปแต่คลิปพวกนี้มันก็มีปัญหาผมก็อาจจะไม่ค่อยได้แบบลงคลิปนะ แต่ ทะลุไปดิไอ้หนุ่ม เรียบร้อย เรียบร้อย อุ้ย อ้าวโอ้โดนเพื่อนล้างหมดเลย อุ้ยได้อยู่ ได้อยู่ ปล่อยไอ้นี่ก่อนปล่อยคัดไว้เลย เอ้าพอจะยิงปุ๊บเพื่อนมันก็ล้าไปหมดเลย เออ มาดิหมดยัง โอ้โห2 ตัว มาดิมาดิไอ้หนุ่มเอ้ยไปไหนหมด มันชอบเข้าหลังกันจังเลยวะ ผมแบบชอบวิ่งผ่านคนแล้วแม่งก็ชอบเกิดหลังไม่เข้าใจวะ เรียบร้อยฮะ150 ต่อ 22ก็ถือว่าเป็นคะแนนที่ใช้ได้ ดีแล้วแหละอีกเรื่องใช้ได้ ก็จบกันแล้วสำหรับคลิปในวันนี้ก็ถือว่าเป็นปืนที่ต้องคนเล่นเป็นนะถึงจะสามารถแบบไปนั่งดักในแรงได้นะคนนะก็แล้วแต่คนนะว่ามันแล้วแต่คนแหละว่าจะถนัดในปืนในด้านไหนนะแต่ผมก็ไม่ค่อยถนัดปืนแบบพวกสายแบบนี้เท่าไหร่นะแบบนั่งแคมป์อะไรผมก็เน้นบวกนะคนนะก็นั่นแหละนะก็ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็อย่าลืมแบบสามารถสนับสนุนผมได้ทาง TrueMoney Wallet ทุกคนนะก็ไปแล้ว bye ทุกคนเจอกันคลิปหน้าคลิปหน้านี้ผมก็อาจจะทำการสอนแต่ง DLQ 33ด้วยนะทุกคนนะก็ไปละ ลงคลิปอะไรที่นี่ไม่มีของมันนั่นหรอกไอ้หนู บอกเลยนะเข้ามาใกล้พี่สิแล้วพี่จะสอนให้รู้จักความใจเกเรของลูกผู้ชายและความเป็นชายชาตรี